สวัสดีค่ะ หลังจากทำลูกชิ้นเสร็จแล้วนะน้ำต้มลูกชิ้นนะคะ ก็มาต้มปลาเนาะแล้วก็เพิ่มพริกหอมแดงกระชายนะคะ วันนี้จะทำน้ำยากะทิด้วย พริกแกงสำเร็จเนาะ แต่ว่ากลัวไม่เผ็ดก็เลยต้องเติมพริก ขี้หนูสวนของเรานะคะ อย่างเผ็ดอย่างแซ่บ ด้วยเลยนะ ตอนนี้ยายจ๋าก็จะมาผัดพริกแกงเลยนะคะ ผัดพริกแกงเพื่อลงน้ำ หม้อซุปเนาะพริกแกงสำเร็จนะคะ พริกแกงน้ำยาสำเร็จรูป ทำน้ำยากะทิผัดให้หอมนะคะ แตกมัน ซองนี่ ละลายลงในน้ำเลยพี่น้องค่ะ เสียดายนะคะ ของแพงมาไกล อย่าได้เสีย เหมือนน้ำพริกล้างครก อันนี้ล้างถุงด้วย เข้มข้น แล้วยังไม่พอนะคะ อันนั้นพริกแกงสำเร็จเสร็จแล้ว อันนี้ปั่นเพิ่มหอมกระชายแล้วก็พริกกลัวไม่เผ็ดนะ มันต้องจี๊ด เอามาผัดคลุกเคล้าเข้ากันเลยเนาะ น้ำยากะทิของเรานะคะ ผัดไฟอ่อนๆให้หอม อันนี้พริกล้วนๆ น้ำยากะทิสูตรต่างแดน เพิ่มเติมความหอมนะคะ กะทิลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ทำไว้แล้วก็จะเอาเข้าตู้แข็งนะคะ เวลากินเราก็จะมาใส่ลูกชิ้นเนาะ สีสันบอกเลยว่า เข้มข้น กะทิ2กระป๋องนะคะ กะทิแข็ง หนาวหนาวกะทิแข็ง ผัดให้หอมแล้วเราก็จะเอาลงหม้อน้ำซุปนะคะ ก็จะปรุงรสกันเนาะ น้ำยากะทิยายจ๋าจะใส่ปลาร้านะคะพี่น้อง ตอนนี้หอมมาก หอมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือนะคะน้ำต้มลูกชิ้นเนาะ ที่ต้มพริกกระชายนะคะ นี่เราผัดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเข้มข้นกะทิมากนะคะ เครื่องแกง ใส่ลงไปเลย ทีนี้เรามาเคี่ยวน้ำยากัน น้ำยาเราก็จะเติมไปด้วย เนื้อปลาที่เราตำไว้นะคะ เนื้อปลาที่เราตำไว้เนาะ หอมกระชายถึงเครื่องนะคะ ปลาแค่2ชิ้นไม่ค่อยจะพอ เดี๋ยวเราจะเอา เนื้อปลาเพิ่ม เคี่ยวไว้ก่อนเนาะ ใบมะกรูดลงไปเลย เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ อันนี้รสเก๋งช้อนใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ 1รสดำคว่ำไปเลย น้ำปลาร้าพันท้ายนรสิงห์นะคะ รสชาติเข้มข้น 1 กระบวย เพราะกะทิเราก็จะไม่ให้แจ่ม ปลาร้ามาก แต่ก็จะมีรสชาติกลมกล่อมนะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาเดือดแล้วนะคะ สีสันของน้ำยากะทิของเรานะคะ โอ้ยบอกเลยว่าจี๊ดถึงใจ เราจะไม่ทำเข้มข้นมากเนาะ เพื่อว่าเผื่อไว้ใส่ลูกชิ้นปลา หรืออาจจะมีซุปเปอร์ ตีนไก่เข้ามาด้วยนะคะ นี่เลย วันนี้เคี่ยวน้ำยาไว้แล้ว เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันว่าเราจะต้องเติมอะไรนะคะพี่น้องขา เข้มข้นอีหลี ขอปลาร้าอีกนิด ลูกครึ่งกะทิน้ำปลาร้า ต้องเผ็ดจี๊ด ถึงใจหอมกระชายนะคะ อันนี้เราก็เคี่ยวกันไว้เนาะหม้อใหญ่ๆอย่างนี้ เราก็จะตักใส่กล่องไว้เข้าตู้แข็งนะคะ เวลาทำทีก็แบบนี้เลยเนาะ เวลาเราทำงานกลับมา ก็ยามหิวเมื่อไหร่ก็ได้เอาออกมาได้สะดวกสบาย เราเคี่ยวน้ำยาจ้าพี่น้องขาทำไม่ยากเลยเนาะ อยู่ที่นี่ทุกอย่างเราต้องทำเอง แต่สีบอกเลยว่า อาหารยายจ๋าต้องแซ่บ นี่ฝรั่งกินด้วยได้นะคะ ของสามีก็ ต้องเติมกะทิแยกไปตักแล้วก็เติมกะทิอีกนิดเนาะเพราะอันนี้จี๊ดรสชาติไทยเลย เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูตอนกินนะคะพี่น้องขา ว่าจะมีตัวไหนเสริมลูกชิ้นตีนไก่นะคะ อันนี้หม้อใหญ่ที่เคี่ยวไว้นะคะเวลาจะกินเราก็จะแบ่งออกมาเนาะ เพื่อจะมาเติมผักนะคะพี่น้องขา ใส่ลูกชิ้น เนื้อขาวสวยงามนะคะ ลูกชิ้นปลายายจ๋า เข้มข้นมาก มารอดู ชิ้นกัน